กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นเจวีติลอโปรสล็อตสวัสดีพี่ๆซุมเจ้าทุกคนนะครับเราถือพี่ทางได้สปปลาวโอ้โหวันนี้ขอมาแก้ตัวหน่อยสำหรับเกมสาวถ้ำฮะหรือสิ่งอื่นใดเนี่ยจริงๆเนี่ยเมื่อวานนี้ติดภารกิจที่ค่อนข้าง ยุ่งเหยิงอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ เข้ามาพูดคุยนะครับกับพี่ๆในTwitter หรือ X นะก็ นะขอแล้วกันฮะอย่าว่ากันแต่ว่าไม่ได้หายไปไหน นะครับติดตามให้ดีนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อเช้าเนี่ยผมบอกไปว่าวันนี้จะมีกิจกรรมใช่ไหม นั่นแหละถึงบอกว่าให้ติดตามให้ดีฮะอย่าพลาดสักกิจกรรมนะและในอนาคตรับประกันเลยว่านะถ้าเกิดว่ายอด subscribe ของ เจมในช่อง YouTube ช่องนี้เนี่ยมันถึงนะครับตามเกณฑ์ที่ทาง YouTube เขากำหนดแล้วเปิดรับโฆษณาได้เนี่ยไม่ต้องห่วงแอดเจมแบ่งนะกำไรจากส่วนนั้นแบ่งรายได้จากส่วนนั้นมาแจกพี่ๆแน่นอนจัดกิจกรรมแจกให้มันใหญ่ให้มันบิ๊กบึ้มให้มันทั่วถึงกว่าเดิมนี่เป็นไงเจอคนใจใหญ่อย่างแอดเจมอ่ะไม่ใช่คนขี้เหนียวอยู่แล้วนะครับจริงๆเนี่ยการแบ่งปันเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะกินคนเดียวไม่อร่อยหรอกนะแบ่งๆกันกิน นะครับอ่ะมาไหนๆก็มาแล้วสำหรับเกมเช้าเมื่อวานเนี่ยบอกก่อนเกริ่นไปก่อนแล้วกันแล้วก็ถอนยอดใหญ่ออกไปนี่เหลือติดบัญชีอยู่แค่400 บาทโดยประมาณนะครับเดี๋ยวมาดูว่าแค่400 บาทวันนี้มันจะทำได้ไหมและจริงๆเนี่ยอยากบอกว่า อยากจะลองซื้อฟรีอีกสักครั้งหนึ่ง <laughs> แม่งไม่เข็ดรอบก่อนแม่งเกลือทั้งสองรอบแล้วซื้อไปรอบละ500โอ้โหคนไปคนเจ้า แล้วก็ไม่แจกไม่โอ้โหอดแดกครับผมดีนะถอนตัวทันอ่ะ ยังเหลือติดบัญชี500อ่ะรอบก่อนอ่ะนะครับมารอบนี้เนี่ยอยากลองดูอีกสักครั้งซึ่งไม่รู้แหละว่ามันจะเข้าข้างเจมไหมอันนี้ไม่รู้นะครับมา เดี๋ยวไปเลยแล้วกันครับผมนะตอนนี้ขึ้นไป10ไม่ได้แน่นอนถามว่าได้ไหมได้แหละแต่ว่ามันเสี่ยงเกินไป มาดิครับโอ้โห เละ นี่อู้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฟรีมาโคตรไว เฮ้ย ไม่คิดไม่ฝันนะไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าฟรีมึงจะมาเร็วขนาดนี้ <laughs> โอ้ เอาดิ โอ้โหฟรีมาเร็วจัดนะ อ่ะ ดูกันไปยาวๆครับว่าจะปังไหมแต่ดูทรงแล้วเนี่ยถ้าแจก100 กว่าแล้วเล่นเบ็ด5 บาทนี่คือ ไม่เกลือนะครับแล้วดูทรงไม่เกลือด้วยโอ้โหขนาดเป็นฟรีแรก โอ้โหโอ้โหเจ้าสองแปลได้ว่าโบมหน้าเขียวมาสวยงามพระเป้จับไปแล้วโอ้โห10 แถว 3ไม่มีโอ้โหสัญลักษณ์ แม่งโอ้โคตรดีอะสัญลักษณ์ scatter เฮ้ย วันนี้น่าจะมีแววดีมีแววอร่อยเล่นเกมเร็วอีกแล้วอะ 500แล้วอะตอนเนี้ย500นะครับผมโอ้โห โอ้ยอารมณ์ดีเลยวันนี้ อารมณ์ดีแต่แบบเร็วๆเลยอะ อะไรมันก็ดูดีไปหมดทำไมอย่างนี้อะ ดูยาวๆกันไปครับผมได้อีกแล้ววันนี้จบเกมเร็วแน่นอนวันนี้กล่าวว่ากำไรเท่าไหร่จริงๆเนี่ยอยากจะลองดูที่รวมถึงการซื้อ free spin ด้วยมันจะได้กำไรถึง 2,000 หรือ 2,500 ไหมกับงบแค่400 บาทเนี่ย แต่กว่าจะได้ถึงขั้นนั้นเนี่ยนะไอ้เจมส์ต้องบอกเลยว่ายังไงก็ต้องดัน bet สู้นะอาจจะได้เห็นถึง bet 20อะ แน่ๆครับไม่งั้นเนี่ยโอกาสถึงเนี่ยน้อยนะอาจจะถึงแหละถ้าเกมมันเข้าข้างเราจริงๆอ่ะถ้ามันตกรอบที่เกมมันแจกมันบวกจริงๆอาจจะถึงนะครับแต่ว่าการดัน bet สู้ให้ bet ใหญ่ๆเนี่ยมันได้มาดอกนึงอ่ะมันคุ้มมันถึงเป้าหมายเร็วกว่าแต่มันก็แลกมาด้วยความเสี่ยงนะครับมันแลกมาด้วยความเสี่ยงที่มันมากขึ้นแน่นอนเพราะเราเล่นมือหนักขึ้นนะเล่นแบบว่า bet ใหญ่อ่ะ จาก bet 5 บาท bet 20 บาทลงตาละ20 บาทอ่ะ นะก็มันเห็นได้ชัดอยู่แล้วฮะถ้าลดได้ลดหัวฮะถ้าบวกนี่ คูณไปไม่รู้กี่เท่านะก็สำหรับไอ้เจมส์คือกล้าเสี่ยงอยู่แล้ว มาครับผมเอาเรื่องคุณเตกตอนนี้กำไรเท่าไหร่ตอนนี้เหรอกำไรประมาณโอ้800อะกำไรอะ โอ้โหแบบนี้ขึ้น bet 10ไปเลยดีกว่าจะแม่ อย่าไปรอมันเสียเวลา นะครับ ไปจ้า นาเขียว สวยงามระเป็ดจัดไปมาอีกหนึ่งดอก โอ้ยเคแถวเลขไม่มีอันนี้กดมือนะยังไม่กด auto นะครับ อันนี้กดมือไปชิวๆเลยไป auto ยังไม่กดนะถือว่าร้างหน้ากระดาน bet 5 บาทไปแล้วมาเข้าฟรีด้วยอ่ะ เอมาสวยงามพระราเป็ด นี่ไงพี่ๆหลายท่านเนี่ยนะขอประทานอภัยนะครับผมหยุดอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ต้องมีกรีดการ์ดกันบ้าง <laughs> โอ้โหอารมณ์ดีอ่ะคุณพี่นะคุณเจ้าเข้าใจเจมใช่ไหม <laughs> บางทีลบไม่หงอยเลยไม่อยากจะพูดอ่ะอยากจะเงียบไปเฉยๆอ่ะถ้ามันลบอ่ะ <laughs> แต่พอมันบวกแล้วมันกระปี้กระเป๋ามันล่าเลง <laughs> ใครก็เป็นเถอะนะครับถ้าเก็บอารมณ์ไม่อยู่นะ แล้วขอบอกว่าอุ้ยและสามแปลงร่ายวายเรียบร้อยเคมาดิครับผมเอาเรื่องเพิ่งเตะส่งไปร่ายวายไปหนึ่งดอกโบมบามเข้าไปดิขอคิวได้ไปแถวแรกโอ้คิวไม่มาจ้ะแม่จ๋า โอ้ยนี่กดมือแม่งปังจัดเลยว่ะวันนี้ ตั้งแต่แอดเจมเปิดยุทธใหม่มารู้สึกว่าจะเกลือแค่ประมาณ2 วันเองมั้ง นอกนั้นคือบวกแล้วแบบบวกฉ่ำอ่ะ นะนอกนั้นคือบวกแล้วบวกฉ่ำเลยฮะ user ใหม่ใครๆก็ว่าดีก็อย่างนั้นแหละคือแอดเจมลองเคยเปิดหลาย user แล้วนะ ปรากฏว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะให้95%เลยนะ <coughs> user ใหม่ถ้าเราเปิดมาเล่นนะส่วนมากมันจะแจกอ่ะ นะไม่ว่าเว็บไหนก็ช่างนะเอาขออนุญาตกด auto ไปละกันมาเมื่อยมือ นะทั้งจะกดทั้งจะคุยกับพวกพี่ๆแล้วขอจิบน้ำแป๊บหนึ่งฮะ เฮ้ยอย่าบอกนะ เอ้ยเข้ามาอีกรอบสองรับประกันว่าปังกว่าเดิมเพราะว่า bet 10 บาทฮะ ถ้าเข้าฟรีมีอีกรอบสองรับประกันเลยว่าปังกว่าเดิมแน่นอนแล้วแบบฟรีแรกมันไม่เกลือด้วยวันนี้ มันเป็นอะไรแล้วเกมลื่นแม่งไม่หน่วงไม่กระตุกเลยอ่ะดูดิสังเกตฮะ สังเกตหน้าเกมสังเกตจังหวะเกมไม่หน่วงไม่กระตุกแล้วลื่นปื๊ดฮะ โอ้โหแบบนี้ฮะมีแววดีมีแววอร่อย อร่อยคำโตโอ้โหหิ้ว <laughs> ไปครับผมหน้าเขียวไม่มีเอาดิ ตอนนี้บวกเท่าไหร่ครับผมบวกประมาณเกือบๆ 1,000 บาทโดยประมาณ 1,000 แหละนะโดยประมาณฮะ นี่ไงเราเอาเรื่องเพิ่งเตกและอ้าว ขึ้นไป10 บาทนะขยับขยายไปเรื่อยๆครับเดี๋ยววันนี้จะลองซื้อฟรีดูว่ามันจะเข้าท่าเข้าทีหรือเปล่านะขอแก้ตัวหน่อยแต่ไม่รู้หรอกว่าจะเข้าไหมซื้อฟรีไม่ต้องก็ได้ถ้ามันเข้าไม่เข้าอีกแล้วอะ เดี๋ยวซื้อฟรีอีก500ให้ดูอันเนี้ย ซื้อฟรีอีก500ให้ดูแน่นอนนะ มาหมดนี้แหละเดี๋ยวซื้อให้ดูฮะ ขอแก้ตัวหน่อยดิถ้ามันลื่นขนาดนี้ขอลองซื้อฟรีดูหน่อยดิถ้าลื่นจัดขนาดนี้ <laughs> ขอซื้อฟรีหน่อยจะแม่จ๋าอ้าว โอ้ยเดี๋ยวนี้ทำกำไรมาแล้วอะ ใช้กำไรตัวนี้ซื้อ free spin ฮะ นะเดี๋ยวหมดนี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวซื้อฟรีสักหนึ่งครั้ง นะหรือถ้ามันออกดีมีกำไรก็อาจจะซื้อสัก2 ครั้ง นะถ้าบวกถึง 2,000 ไม่ว่าด้วยวิธีการใดก็ตามข้าขอให้เจ้าหยุดนะบัดนี้ <laughs> อย่าโลภมากการโลภมากเป็นหนทางแห่งความจน <laughs> จบไม่สวยสักรายนะโลภมากทีไรอ่ะ ไม่เคยเห็นจบสวยสักรายนะโอ้ขอคิวด้วยไปแถวแรกอ่ะโอเคมาทำเพื่อ โอ้ยมาก็มาไม่ถูกจังหวะโอ้ยหน้าเขียวและมาสักทีมันวนหลายรอบแล้ว มันวนหลายรอบแล้ว scatter อ่ะ มาสักทีเธอแม่จ๋า มาสิมาเอามาสิมาอ้าวจุกรูไม่เข้าไอ้สัส โอ้ มาหมดนี้ซื้อเลย <laughs> หงุดหงิดแล้วแม่งจะเข้าหลายทีแล้วอะแต่ก็ไม่เข้าสักทีเรามาล่อเพิ่งเข้าฟรีรอบแรกรอบเดียวฮะรอบที่สองนี่กล่าวว่าปังนะเราไม่โอ้โหไม่ทนแล้วไม่ซื้อแม่งเลยเท่าไหร่500ไป แค่นั้นเองฮะเอามาดูสิว่ามันจะปังไหม ซื้อ free spin คืออะไรสำหรับพี่ซุมเจ้าที่เข้ามาดูใหม่โอ้5 ตัวด้วยเอาดิ ก็คือการซื้อให้มันเข้า free spin นั่นแหละซื้อเลยไม่ต้องรอ เขาเรียกว่าใช้เงินแก้ปัญหาแค่นั้นเองฮะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะปังไหม แต่ผมว่าน่าจะเอาเรื่องนะถือว่าเป็นรอบที่2ของเกมนะครับ ถือว่าเป็นรอบที่2ในการเข้า free spin ของเกมนะแอดเจมคิดอย่างนี้เลยนะ น่าจะปังน่าจะเอาเรื่องอยู่มั้ง เฮ้ยมาดีแล้วโซโซนี่ไงเราเอาเรื่องบึ้เต้โขหน้าน้ำเงินแถว3ไม่มีโอ้ย scatter โซนมาก็ดีจะไม่จ้าเพิ่งบวกไป200กว่าบาทนะครับผม260โดยประมาณนะ เอาดิ263ครับผมไปยังเหลืออีก8หมุนหวังว่ามันจะไม่เกลือนะนี่คือรอบที่2ของการเข้า free spin ในเกมนี้แล้วฮะ อันนี้คือซื้อเอาเลยนะซื้อเอาเลยตัดจบเลยใช้เงินแก้ปัญหาไปเลย500 บาทโบม นะแล้วถ้ามันแตกดีเลยอาจจะซื้อสักอีก1ครั้งแค่นั้นเอง ไม่งั้นก็ปรับไปที่ bet 20เราเล่นหนักๆเอานะมันต้องมี2วิธีประมาณนี้แหละเพื่อจะสู้กับเขาเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ปังเท่าไหร่วะ นายเขียวโอ้ยได้อยู่600โอ้โหเคแถว3ถ้ามาเรารู้เรื่อง ไม่เข้าอ่ะเอาไป ด่วนๆเลยไปด่วนๆไป ถ้าไม่ซื้ออีกรอบหนึ่ง ก็จะขึ้นในนี้นะ ก็จะขึ้น bet 20นะถ้า bet 20นี่ซื้ออะไรซื้อ1,000ใช่ปะใช่แน่ เรียบร้อยเกลือไม่เท่าไหร่ มาเดี๋ยวขอซื้ออีกครั้งหนึ่งฮะแต่ว่าขึ้นไป bet 20นะมา เข้าวงการซื้อแล้วกูออกไม่ได้แล้วทีนี้ เข้าวงการซื้อแล้วออกไม่ได้มาอย่างน้อยๆนะไม่ขาดทุนแน่นอนถ้าซื้อฟรีหมดรอบนี้มาวัดดวงกันเลยครับผม 1,000 บาทฮะ มา 1,000 บาทในการซื้อฟรีซื้อให้มันเข้านี่แหละเรามาลุ้นกันกับ bet 20ว่ามันจะปังไหมถ้าปังก็คือสุดๆและสุดโต่งจริงนะ ถ้าปังนี่คือสุดโต่งฮะสุดๆสุดเลย ไม่ต้องหาคำไหนมาเปรียบเทียบ แต่ถ้าไม่แตกนี่ก็นะตัวใครตัวมันแล้วกัน <laughs> โอ้โห นี่โอ้ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วน่าจะเกลือนะครับ ดูทรงแล้วก็น่าจะเกลือนะ เอา ทำอะไรไม่ได้หรอกครับดูทรงแล้วน่าจะเกลือนะ ไม่ดีฮะไม่ดีเสียงอ้อยเลยกูเป็นไงล่ะ เฮ้ยได้อยู่ขอให้ได้ทุนคืนก่อนนี่ไงโลนาเขียวมาอีก1 168โอ้ย ได้ทุนคืนครับได้ทุนคืน <laughs> อ๋อโล่งอกเลยเหลืออีก3หมุนเดี๋ยวมาดูกัน แล้วเหลืออีก3หมุนเดี๋ยวมาดูกันนะ อีก3หมุนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะปังไหมเนี่ย ถ้าปังแล้วเอาขอกำไรสัก1,000ก็ได้อะน้อยๆแม่งเริ่มลดแล้วเนี่ยเรื่องกำไรอะ มาเละมีแม่จ๋าสอนมาเลยจ้าแม่จ๋าไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นเลย สอนมาเลยได้ไหมอ่ะโอ้ยละหมุนสุดท้าย หน้าน้ำเงินมา200เอาดิ และโอ้โหเฮ้ย ไม่เท่าไหร่ฮะไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่บอกเลย ได้ทุนคืนกำไรแค่200อ่ะ โอ้แล้วกำไรทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้กำไรทั้งหมดประมาณ 1,300 ฮะ ประมาณ 1,300 มาขอลองกดมือกันก็ได้ฮะ กดมือไปอีกสักหน่อยนะ ก็ bet 20นี่แหละขอเทอร์โบฮะด่วนๆเลย ก็จะปังไหม ไม่ปังก็จะพอจะหยุดแค่นั้นแหละไม่ต้องอะไรแม่งเริ่มเสียงอ่อยแล้วเป็นไง <laughs> เริ่มเสียงอ่อยแล้วเป็นไงล่ะทีเนี้ย มา bet 20ถ้าปังก็ปังไป อย่างน้อยก็อยู่ในโซนกำไรครับกำไรเป็นพันแน่นอนวันนี้ นะ เข้าท่าเข้าดิเอาดิ <coughs> โอ้ยแถวโถงไม่มีเว้ย มา โอ้ซีเรียสเลยซีเรียสเลยทีเนี้ย <coughs> โอ้ย โอ้เอา โอ้ยเท่าเล็กโอ้ย เอ้ยจะไม่เข้าเลยเหรอ นี่จะไม่เข้าให้เลยเหรอสักโดกอะไรเงี้ย หรือมันต้อง auto วะ auto สิหมุนงี้เหรอ อ่ะลองดูครับ ขอให้มาสักหนึ่งโลบอะแค่นั้นน่ะ ขอกำไรให้มันได้2,000ทีเถอะ หน้าเขียวสวยงามแบบนั้นแหละไป39 บาทก็ยังดี สวย76และมีตัวโตหน้าทองไปดิโอ้โห300โอ้ดอกนี้มาคอมโบต่อเนื่องแล้วขอเลยนะ แล้วขอเลยนะมาต่อเนื่องขอเคกับคิวก็ได้อะไรก็ได้มาคิวได้ไปแถวแรก โอ้โหคอมโบนี้ไป ไม่น่าจะดันถึงว่ะ นะ เดี๋ยวหมดนี้ว่ากันฮะถ้าได้ก็ดีไปไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วกัน ถือว่ากำไรอยู่แล้วแหละตอนเนี้ย นะครับ ก็ยังถือว่านี่ยังไงหน้าเขียวแล้วเอาเรื่อง โอ้โห เอาหมดนี่ได้เพิ่มไม่ได้เพิ่มก็ไม่เป็นไรนะครับพอแล้ว นะดูทรงแล้วฝืดๆมาอีก168สวยงามว่าราเป้จะไปส่ง43และอ้าวมีโตโต้โขเจได้ไปแถว2อ่ะ คิวมาแทนสวยจ้าแม่ โอ้โห ถึงแล้วกำไร 2,000 ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โหอ่ะ โอเคครับผมถึงแบบพอดิบพอดีเลยอ่ะปิ่มๆอ่ะนะครับอ่ะ <coughs> สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับคือกิจกรรมทายผลเลขท้าย2ตัวโดยไม่นับจุดทศนิยมนะครับฟังให้ดีทายผลเลขท้าย2ตัวโดยไม่นับจุดทศนิยมนะครับรายละเอียดของกิจกรรมจะอยู่ใน Twitter หรือ X ของแอดเจมหินติดล้อรายละเอียดอยู่ในนั้นทั้งหมดไปติดตามกันได้และร่วมกิจกรรมในนั้นนะครับฝากด้วยละกันช่อง YouTube ช่องนี้ของแอดเจมหินติดล้อฝากกด Subscribe รวมถึงนะใน Twitter ฝากกด Follow ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม